จ่อกับ อะไรนะ ใจจด ผมเนี่ยใจจดใจจ่อกับการดู teaser มากแล้วก็การดู EP 1 ในวันที่ 4 ด้วยนะฮะก็รู้สึกตื่นเต้นในทุกๆวันเลยว่าจะเป็นยังไง ฮะ อันนี้เราแอบถามมาเนี่ย อ้าวเราแอบถามโอเค เออ อยากให้รอลุ้นดีกว่าฮะใช่รอลุ้นดีกว่าเพราะว่า spoil ไปเยอะมาก ก็จะมีร้องเพลงของพี่เจตคนกลางฮะในวันที่ 4 ด้วยก็รอติดตามชมกันได้เลยนะฮะ เพลงกี่พยางค์ผม จำชื่อพยางค์ไม่ได้จำไม่ได้แต่ว่า
ลองร้องลองร้อง
ไม่ดับเลย เขาบอกว่าจะให้ร้องไมค์เลยดับเลยเพราะมีคนมอนิเตอร์อยู่ ก็
ไม่เป็นไร
เรา
พลังเยอะเหรอ พลัง
เรียกว่า โลโล เรียกว่าวันที่ 4 เนี่ยเราจะเจอที่เมเจอร์รัชโยธินนะ โลโล ผมว่า พลังผมแล้วแหละ โลโล โล โลโล
ยิมลองพูดดังๆหน่อยดิ
Hi โล test test เรียกว่าใครที่ไปดูที่เมเจอร์รัชโยธินซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราจัดที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับเพราะว่าไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ก็สำหรับใครที่ไปรอเนี่ยไปกิน อาหารมีเยอะแยะมาก
ยิมเลี้ยงเปล่า ยิมเลี้ยงยิมบอกว่าถูกหวยจะเลี้ยงอ่ะยังไม่เลี้ยงเลยนะ
อุ้ยมันถูกกี่บาท
เลี้ยงเยอะนะ
รางวัลที่ 1เท่านั้น
แต่ยิมถูกหลายรอบแล้วนะยิม
ยิมก็ใช้เงินออกไปหลายรอบ
ยิมไปแลกเงินแล้วเหรอ
แลกแล้วยิ้มไวเสมอ
ขอเลขว่าวันที่หนึ่งหน่อย
เลขเหรอ
ขอของวันนี้มาก ขอที่ยิมซื้อนะไม่เอาแบบว่า
ขอที่
แกล้ง
เอาจริงยิมซื้อไปหมดแล้ว
ซื้ออะไรไปซื้ออะไรไป
10 วันที่แล้วอ่ะ
ซื้ออะไรไปบ้าง
ครั้งนี้เนี่ยทุกคนต้องไปดูหน้าไอจีผม ว่าคนติดตามมันขึ้นมันจะขึ้น833มั้ง นั่นแหละ ผมว่า ประมาณนั้น
ยิมยิมจำไว้นะพี่เขาบอกว่าถ้าถูกแล้วเดี๋ยวแบ่งให้
อ๋อ ยังเลย ยังไม่รับรู้ถึงสารเปิดบอดแคสต์เลย ก็ติดตามดู เตอร์ทำไข่เจียวไปก่อนนะ
แล้วเมื่อไหร่จะได้ยิมได้กินกับข้าวฝีมือยิมอ่ะ
ไม่มีเวลาทำยิมไม่ทำอาหารนะเพราะว่ามันใช้เวลานาน
ให้เตอร์ทำให้
เตอร์ก็พอแล้ว
ให้เตอร์ทำให้ ให้เตอร์ทำให้
ไข่ต้ม ก็ทำยากเหมือนกัน ทำง่ายแต่ว่ามันต้องล้างถ้วยอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยล้าง
ก็มีแต่คนคอยทำให้ไง
ใช่
ก็มีแต่คนคอยทำให้ไง
ผมก็ต้องไปห้องคนอื่นอะไรเงี้ย
ใครอ่ะ
ใครเขา
เราให้เขามาห้องเราไม่ได้
ให้เขามาห้องตัวเอง
ห้องเราอุปกรณ์ของไม่ครบ
ยิมต้มมาม่าก็ได้ยิม
อะไรนะ
ต้มมาม่าก็ได้
ชอบกินมากแต่ว่า เพิ่งกินเมื่อวาน กับเตอร์แหละมันเป็น
อันนี้ขิงใช่ไหมขิง
ไม่ขิงไม่ขิงแค่บอกแค่เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานกินกับเตอร์แล้ว
ไม่ขิง
กินมาม่า
กินมาม่ากับเตอร์
กินมาม่ากับเตอร์แล้ว
ใจเยี่ยมมาก
อะไรนะ ฮะ คลิป TikTok วันนี้เหรอ
ถ่ายเลย
ยิมลง TikTok บ้าง
อ๋อ คือเอาจริงเนี่ยผมก็อยากถ่ายบ้างนะแต่ว่า เราเนี่ยทีมงานคุณภาพของเราเนี่ยมีดาว TikTok เยอะเหลือเกิน ซึ่งผมเนี่ยต้องเข้าไปแจมหลายๆช่อง จนผมไม่ค่อยได้ถ่ายของตัวเองเท่าไหร่ผมก็ไม่ค่อยถ่ายตัวเองไปถ่ายช่องอื่นดีกว่า
อยากเห็นพี่ยิมเต้นกับเจมส์สุอะ
ไม่ใช่ผมจะเต้น อะไรนะ อ๋อ เดี๋ยว น่าจะได้เห็นในช่วงประมาณ เดือนสุดท้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าเดี๋ยว คือ เอ้ย เสียงค่อยสุขุมหน่อย ก็อยากให้รอติดตามช่วงท้ายๆเดือนพฤศจิกาธันวาอะไรเงี้ยเดี๋ยวน่าจะมีคอนเทนต์เต้นมาบ้างเดี๋ยวช่วงผมกำลังวางแผนตัวเองไว้เริ่มเคลียร์ basic ใหม่ก่อนเพราะว่าไม่ได้เต้นมานานมากเพราะว่า groove ต่างๆเราจะไม่สวยเราก็ต้องเริ่ม basic ใหม่ แล้วก็ค่อยๆ up up ไปเรื่อยๆครับ ใช่
ก็คือเต้น
อะไรนะ อะ
พี่เจดมีเพลงเดี่ยวไหม
พี่เจตมีเพลงเดี่ยวไหม ต้องรอติดตามครับต้องรอติดตาม แต่ที่แน่ๆมี จากที่เห็นในตอนนี้มี ขอบคุณครับ อะไรนะ
ชานมไข่มุกไปกี่แก้ว
โอ้โหผมว่า เยอะมาก ผมเนี่ย กินจน ผมหวานมากๆเลยอ่ะ
ชาไข่มุกหวาน
ตอนแรกชาไข่มุกแต่กินเข้าไปเยอะๆยิมก็เลยหวานกว่าชานมไข่มุกแล้ว อะไรนะ
ไม่บอกหรอ
เราดูจากพฤติกรรมว่าแบบ พอถ้าเกิดเราหวานมากๆเดี๋ยวเขาจะเข้าหาเอง อะไรนะ ไม่เห็นแต่ว่าตอนก่อนมาเขาบอกว่าสู้ๆนะคะ แต่เมื่อกี้เขากำลังแต่งหน้าเพราะต้องรีบออกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอา spoil ฮาโลวีนหน่อย
อุ้ยผมเนี่ย ผมจริงปีนี้เนี่ย ผมคิดแล้วแต่ว่าปีนี้ไม่ได้จริงๆเพราะว่ามีถ่ายก็เลยเป็นเปลี่ยนเป็นคอนเทนต์อื่นในปีนี้แต่ว่าผมบอกได้เลยว่าสนุกมากๆเป็นคอนเทนต์ที่แบบ ทุกคนน่าจะไม่แทบไม่ต้องได้กด กดไปข้างหน้าเลยอ่ะ
ไม่เคยก
อ๋อ เรียกว่าครั้งนี้แบบ มันแบบฉิบฉับมาก แหมแล้วก็ กอไปเถอะ ไม่หมายถึงว่ามันต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ
ย้อนกลับไปย้อนกลับ
อ๋อไม่กดข้ามโอเค แต่เมื่อวานขอบคุณนะที่กดตอบเปลี่ยนศัพท์ให้เพราะว่าเมื่อวานลืมเป็นคนพิมพ์อยู่แล้วก็ ชอบตกหล่น
พี่เหรอ ทำท่างูได้ยังพี่
อะไรนะ
ทำท่างูได้ยัง ที่เจมส์สุสอนเมื่อคืน
เขาจำได้อย่างเดียวให้ชูนิ้วก้อยขึ้นมา แล้วก็อะไร
นิ้วมันอ้วนมันทำไม่ได้หรอ
นิ้วเราไม่ถึงเรียกว่านิ้วเรายังไม่ถึง เพราะจะให้เจมส์สุมาจับมือทำให้ น้องเตอร์เหรอ อะ อะไรนะ อ๋อย Zomvivor อยากให้ทุกคนลองทายๆเดาๆใจตัวเองไว้นะว่าแบบใคร ว่าแบบใครจะตายก่อนอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนลองดูแต่ว่าจากที่อ่านบทแล้วแบบน่าตื่นเต้นมากผมว่าแบบต้องมีหลายซีซั่น จริงๆอะไรนะ โอ้ยไม่หล่นมีหนักกว่านั้นจริงๆ แต่บทดีมากดีมากบทดีมากจริงๆ